ก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับนี่กันในรายการ GravitySoulReaper นะผม วันนี้ก็ข่าวด่วนนะผมเร่งรีบรีบร้อนอะไรก็แล้วแต่เร็วๆนะผมค่อนข้างตื่นเต้นนะผม ก็ตามปกคลิปเลยนะเป็นหลุดตัวละคร8ปีนะ ผ่านทาง Reddit ที่เขาบอกว่าเอามาบอก confirm ว่า อันเนี้ยควรเชื่อข้อมูลของเขานะอะไรทำนองนี้แหละเนาะเราลองไปดูโพสต์ต้นเรื่องเขาสักหน่อยนะโพสต์ต้นเรื่องเนี่ยเขาบอกว่านะเป็นการแบบเคแลบอะลบบัญชีผิดพลาดอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะที่ผมอ่านมานะ แล้วก็มีหลุด3ตัวละครออกมาก็คือเป็นหัวหน้าหน่วยชิบะอิชินหรือพ่อของอิจิโกะ เหมือนเวอร์ชั่นพันปีเนาะ แล้วก็เจ้าไว้เป็น Hollow ที่แม่ของอิจิโกะฆ่าที่เอมาซากิที่มันโดนคาบคอหรือเปล่านะนั่นแหละที่มันโดนเป่าหัวนะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นไว้ตัวนั้นหรือเป็นไว้อิจิโกะนะแต่มันไม่มีคำว่าไว้อิจิโกะมาแสดงว่าน่าจะเป็นไว้ตัวนั้นแหละ ส่วนตัวสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์หลักก็คือคุโรซากิอิจิโกะเวอร์ชั่นฉลองครบรอบ8ปีเนาะบอกสีมาให้หมดเลยเนาะพ่ออิจิโกะเป็นสีส้ม ตัวไว้เป็นสีม่วงแล้วก็อิจิโกะเป็นสีฟ้านะ ต้นทางที่โพสต์เขาบอกว่าเขาไม่สามารถโพสต์อะไรได้มากกว่านี้อีกแล้วเนาะเพราะว่าเขาอาจจะมีปัญหาหลายๆหลายอย่างด้วยเนาะเขาก็บอกว่าขอให้ทุกคนพยายามเชื่อเขาไว้แล้วกันเนาะ แต่เชื่อได้ไม่ได้ไม่รู้นะแล้วเขาก็มีการใบ้มานิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะ เราลองมาวิเคราะห์ตัวละครกันก่อนเลยกับตัวแรกเนาะ ก็คือตัวเจ้าไวท์ฮอลโลเนาะ ก็อันนี้ก็เด่นชัดอยู่แล้วสำหรับไวท์ฮอลโลนะ ไม่รู้ว่าไอฉากฝนตกนี่เกี่ยวกับ บีท เวอร์ชั่น พันปีหรือเปล่านะที่เป็นอนิเมะนะตอน11แล้วก็ตอนที่12นะมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่าอันนี้ ผมว่าน่าจะค่อนข้างจะเกี่ยวข้องกันแหละนะ ก็มี อิชินด้วยเนาะผมว่า art 2ตัวเนี้ย อาจจะต่อกันก็เป็นได้เนาะ ที่เป็นแบบฉากต่อสู้กันแล้วก็เขาก็ตัดครึ่งมาเป็นครึ่งหนึ่งเป็นไว้ครึ่งหนึ่งเป็นพ่ออิจิโกะประมาณนี้แล้วก็แบบหันหน้าเข้าหากันอาจจะสู้กันผมคิดประมาณนี้นะ แล้วก็ ตัวที่ผมว่ามาค่อนข้าง ผิด ธีมกว่าชาวบ้านชาวช่องเลยก็คือไอ้เจ้าอิจิโกะเนี่ย เขาบอกว่าดันไปเหมือนกับเจ้าทันจิโร่ใน ดาบพิฆาตอสูรนะ เขาบอกว่าเหมือนทันจิโร่ในเวอร์ชั่นของปราณตะวัน กระบวนท่าที่อะไรขอดูสักครู่นะ กระบวนท่าที่11นะผม ซันฮาโร่ Dragon Head Dance หรือชื่อไทยก็ มังกรสุริยันกลางกฎนะ ก็ลองจินตนาการว่าอิจิโกะ เหมือนกับทันจิโร่นะโอ้โห แค่คิดก็โคตรบ้าแล้วอ่ะหรือเขาจะ collab กันหรือเปล่าวะอันนี้ไม่มั่นใจนะอันนี้ยัง confirm ไม่ได้ว่าเขา มาแบบ collab กันหรือเปล่าผมไม่เชิงนะแต่เขาบอกว่าเหมือนกับทันจิโร่ตัวนี้นะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทาง Reddit เขาออกมาพูดกันเนาะว่า ตัวละคร3ตัวที่หลุดออกมาก็คือ3ตัวนี้เนาะ ก็ต้องรอดูกันในตอนวันที่13วันนี้เนาะ น่าจะวันนี้แล้วแหละเพราะว่าผมน่าจะลงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนะโอ้โหข่าวเข้ามาประมาณ4ทุ่มนะใน community อย่างเดือดนะผมก็ไปติดตามเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปหรือนั่นแหละเดี๋ยวผมเอาทิ้งคลิปไว้ให้แล้วกันทิ้งไว้ใต้คลิปเนาะส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงกับ3ตัวละครนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะอันนี้ยังไม่ confirm จากทาง KLab 100% นะแต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไปแล้วประมาณ 80% นะเพราะเขาบอกว่าที่เขาออกมาพูดไม่ได้อะเขาบอกว่าเขามีภาพแล้วก็มีข้อมูลครบแล้วแต่แค่ลงไม่ได้เฉยๆนะเขาบอกประมาณนี้เนาะสำหรับ ต้นโพสต์ของ Reddit นะ ส่วนผมก็ คงจะตื่นเต้นมากนะเพราะว่า3ตัวละครนี้ผมชอบมากเลยนะโดยเฉพาะเจ้าอิจิโกะ ไปเหมือนกับทันจิโร่นี่ ผมเป็นคนที่ไม่ดู ดาบพิฆาตอสูรเลยแม้แต่สักตอนเดียวนะผมพูดความจริงนะผมไม่ได้ดูเลยสักตอนเดียวนะผมไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรหรอกแต่ว่าผมก็ไปหาข้อมูลมาตามนี้เนาะเขาบอกว่าเหมือนปราณตะวัน กระบวนท่าที่11เนาะ มังกรสุริยันอะไรปานกฎหรือเปล่า ขอชื่ออีกทีสิ มังกรสุริยันกลางกฎนะกลางกรด โอเคชื่อก็ยากยากเนาะเอาชื่ออังกฤษดีกว่า Sun Halo Dragon Head Dance นะ ตอนแรกผมก็คิดว่าคังงูลงคังงูระ Dance ไม่ใช่นะครับเป็นท่าปราณของเขาเนาะไม่รู้ว่าเขาไปสู้กันตอนไหนตรงไหนนะไม่รู้อันนี้ผมใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้เนาะ ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นดีนะ ผมว่า ในเร็วๆนี้เลยผมว่า ไอ้เจ้าคลิป spoil ตัวละครหรือไม่ว่าอาจจะเป็นแบบปลดพวก คำถามชาวปัญญาอย่างเงี้ยอาจจะมีมาก็ได้แบบ เอาคำพูดออกมาหรือเงาเริ่มโผล่มาแล้วอาจจะมีมาเร็วๆนี้เนาะไม่วันพรุ่งนี้ก็มะรืนนะเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลน่าจะหลุดรั่วจริงๆนะเพราะว่าในไทย community ค่อนข้างเดือดกันเลยนะใครที่ยังไม่ติดตามก็ไปติดตามเพจกันได้เนาะ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับข่าวเร็วนะหลุดเฉยๆดื้อๆเลยนะ ผมก็ตกใจมากเลยตอนที่ข่าวนี้ออกมาหลุดออกมา ก็ฟังหูไว้หูก่อนเนาะตอนนี้ยังไม่ confirm 100%นะ อันนี้ยังไม่ใช่แบบ official เขาแบบ confirm นะแบบต้องเป็นตัวนี้นะยังนะ ถ้าเรายังไม่เห็นพวก teaser หรืออะไรพวกนี้อ่ะยังเชื่อไม่ได้หมด 100% นะเขาอาจจะมีแบบ เหลี่ยมเปลี่ยนแผนอะไรอย่างนี้ผมคิดนะ อาจจะ เอาโพสต์นี้มาหลอกแบบหลอกล่อแบบ กูเจอโพสต์นี้นะแบบหลุดนะทำเป็นหลุดนะเอาจริงๆไปเจอตัว8ปีเข้าเป็นอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยโอเคนะ ก็ฟังหูไว้หูซะก่อนนะก็ ฟังผมไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็คิดไตร่ตรองตัดสินใจกันเอาเองเนาะแล้วแต่วิจารณญาณของทุกท่านแต่ละคนเลยนะครับอ๋อก็ประมาณนี้เนาะสำหรับข่าวเร็วนะฮะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง GravitySoulReaper ด้วยนะใครที่แบบไม่อยากพลาดข่าวเร็วๆอย่างนี้ก็ติดตามไว้ถึงจะไม่เร็วกว่าชาวบ้านชาวช่องก็เถอะนะ ก็ไปติดตามเพจกันด้วยนะเพจไทยคอมมูนิตี้นะอันนั้นคุยกันสนุกมากเลยนะ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ